งานของหมู่สองลงแล้ว ลงแล้วเรียบร้อย
ให้นายให้นายให้นายกระทงนาย
เอาวะ
ขอเชิญโยมกำนันโยม นายอำเภอ ไปอยู่ขนาดนี้เด้อ โยมผู้ใหญ่หมู่สองเชิญ โยมนายกอบต ผู้นำทั้งหลาย ขอเชิญเด้อ อยู่ข้างหน้าเลย ส่วนพระคุณเจ้าของเราก็นิมนต์ยืน อยู่ข้าง ตั้งนะโมสามจบพร้อมกัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อภิปูเชมะ ปะทีเปนะ มุนิโน ปาทวะลัญชัสสะ ปูชา อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ สังวัตตุ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอบูชา ซึ่งรอยพระพุทธบาท ที่ตั้งอยู่เหนือหาดทราย ในแม่น้ำชื่อนัมมานที ด้วยประทีปแก้วนี้ กิริยาที่บูชา รอยพระพุทธบาท ด้วยประโยชน์ และความสุข ความเจริญรุ่งเรือง ความมั่งมีสีสุข หลวงพี่ก็นิมนต์จุด ทุกรูปนะครับ เมตตา ต่อลูกสูงส่ง คือน้ำในกาย สามส่วนมั่นคง กายจึงยืนยง ชุ่มชื่นยืนนาน พระแม่คงคา กำเนิดจากฟ้า โปรยปลายลงมา เป็นกระแสทาน เกิดเป็นแม่น้ำ หลายนามขนาน ปิงวังยมน่าน คือเจ้าพระยา ท่าจีนตาปี นครชัยศรี โขงชีมูลสาร ห้วยหนองคลองบึง จนถึงแก่งกวาน น้ำใต้บาดาล อีกทั้งประปา ลูกๆทั้งหลาย เดินทางขายค้า สำเร็จกิจจา คมนาคม นำมากินใช้ ได้ดั่งอารมณ์ ยามร้อนประพรม ชุ่มชื่นกายใจ ชำระมลทิน โสโครกทั้งสิ้น สะอาดสดใส ผุดผ่องพราวตา แลเลิศวิไล แม่น้ำรับไว้ สกกระปรกโสมม น้ำเสียเรือนชาน ซักผ้าล้างจาน เททิ้งทับถม ไหลลงคงคา ทาราระทม สารพิษสะสม เน่าคลุ้งฟุ้งไป วันนี้วันเพ็ญ พระจันทร์ลอยเด่น เป็นสุภสมัย ลูกจัดกระทง ประสงค์จงใจ นำมากราบไหว้ พระแม่คงคา เทวะ อย่าซ้ำโกรธา ลูกขอขมา อโหสิกรรม ทำกิจใดๆอุทกภัย อย่าได้เติมซ้ำ อย่าพบวิบัติ ข้องขัดระกรรม อย่าให้ชอกช้ำ น้ำท่วมพระสุธา อย่าให้สินทรัพย์ ต้องพลันย่อยยับ